โอ้อะ
ว่าแม่บอกว่าไม่ให้ดื้อเด้อนะ
เอออ่ะ Happy birth อะตุ๊ดโอ้ยเนาะเอาไว้ไปเลยเว้ยไวพูด
ได้ยินไหม เออ
อ้าว
อ่าอ่า
ลืมถ่ายวิดีโอเออ อ้าว Happy birthday to you
อืม
Happy birthday to you
ไอ้นายล่ะไอ้นายนอนสักที
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you เอ้ยอธิษฐานครับ อธิษฐาน
เยอะ
อธิษฐานนะลูก อธิษฐาน
ยกมือ
ยกมือไหว้อธิษฐาน อ่าขอให้น้องเติร์ดแข็งแรง ขอให้น้องเติร์ดสุขภาพดี
อืมอย่าให้มีโรคมีภัย
เรียนเก่งๆอย่าให้ดื้อเด้
อืม
อ มีแต่
เออ
เรียนเก่งๆนะครับ
อืม ให้นายเรียนเก่ง
อ่ะ เออ อ้าวเปล่าวะลูก
ๆเอาเปล่า เออ เออ เออ
เออเอ
เปิดไฟ
้